สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่หลังพิท21นะครับ มาพบกับนักแข่งรูปหล่ออีกท่านหนึ่งนะครับ น้องมีนขออนุญาตเรียกน้องมีนเนาะ
ครับ
ก็วันนี้มาในรุ่นตัว ST 400 นะครับ ก็ที่สัมภาษณ์วันนี้ก็อยากรู้ว่าเอ๊ะกรองน้ำมันเครื่องที่ เราใช้ไปเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้OYABUNได้ใช้ไปแล้วรู้สึก feeling เป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึก work มากครับผมจากที่ใช้ยี่ห้ออื่นมาก็รู้สึกว่าOYABUNตอบโจทย์ผมดีที่สุดเลยครับผม
อ๋อครับผม แล้วสนามนี้เป็นไงบ้างครับ ความเร็วประมาณเวลาตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ก็ยังอยู่ที่กลางๆขบวนอยู่ครับผมเพราะว่าซ้อมน้อยด้วยอีกอย่างเราไม่มีเวลาก็เลยเก็บ
อ๋อ ยังอยู่กลางๆ ครับ
ทักษะเก่าๆมาใช้ก่อน แล้วก็เรื่อง setting ก็เริ่มลงตัวพรุ่งนี้ก็เวลาจะลงอีกแน่นอนครับผม
ก็ที่บอกไปนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ใช้จริงนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวกรองที่ใช้อยู่ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นรหัส 03 นะครับ ก็มีจำหน่ายด้วยนะครับ อันนี้ใช้แล้วก็ที่บอกไปนักแข่งบอกไม่มีปัญหา แล้วก็
ใช่
feeling ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นมากครับ
นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเชียร์นะครับ น้องมีนนะครับ เบอร์อะไรครับ อันนี้
เบอร์หนึ่งครับผม
เบอร์1เลยนะครับ
ใช่ครับ
พรุ่งนี้ qualify รุ่นไหนครับผม
พรุ่งนี้
เวลา
อ๋อออกอันดับที่13ครับผมแต่อันดับ4ในรุ่นของ SP 400ครับผม
โอเคครับ ยังไงฝากก็ตัวนี้ด้วยนะครับสำหรับกรองน้ำมันเครื่องOYABUNนะครับ สินค้าเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ใช้แล้วนักแข่งการันตีนะครับ 100% ยังไงขอบคุณน้องมีนนะครับในรุ่น
ครับ
ST 400 ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ